คณะของพวกเราได้มาทำนะคะต่อยอดนะคะ ยอดเยี่ยมถึงสี่โรงเรียนนะคะและ อีก
เป็นลักษณะเป็นแผนที่ทางดาวเทียมนะครับ ซึ่งแผนที่ตรงนี้นะครับวันจะได้นำกลับไปใช้ที่โรงเรียนด้วยนะครับ
ถือเป็นเอ่อนิมิต
ให้สวยงามแล้วที่สำคัญ
มีประโยชน์มีประโยชน์ใช่ไหมคะ
มีประโยชน์สามารถนำไปเป็นสื่อในการ
ป้องกันนะคะแล้วก็วางแผนนะคะทำให้กลายเป็นพื้นที่สีเขียวนะคะ
ถูกต้องครับผม
ซึ่ง พื้นที่สีเขียวแดงนะคะ
ครับ
ค่อนข้างหายากมากนะคะเพราะว่าจากที่แดงกับส้ม
ดีลงมาหน่อยเป็นสีส้ม
ค่ะส่วนใหญ่
หนักๆเลยคือสีแดงนะฮะ
ส่วนใหญ่เราจะเห็น
การรายงานค่าฝุ่นแบบเรียลไทม์นะครับว่าเฮ้ยเวลานี้ค่าฝุ่นมันขนาดนี้แล้วนะ
ขาวของเราเนี่ยสามารถ วัดค่าฝุ่นนะคะวัดค่าฝุ่นของเราตั้งแต่สีฟ้านะคะจนกระทั่ง
ใช่ครับ ไปถึงค่าฝุ่นจะมีแบ่งไปตามสีทั้งหมดห้าระดับสีด้วยกันนะครับได้เต็มที่ลูกเล่นเลยนะครับแต่วันใดที่ขึ้นสีเหลืองจะต้องมีการเตือนละเออระวังนะอย่าเล่นมากนะแต่ถ้าขึ้นสีแดงปุ๊บต้องระวังตัวเองอย่างสูงสุดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เสียงกระซิบออกมาบอกว่าอยากให้พวกเราเนี่ยส่ง รูปภาพบรรยากาศในวันนี้นะคะเข้าไปในกลุ่มไลน์ของเรา
การร่วมมือของภาคีเครือข่ายหลายภาคส่วน นะครับโดยเริ่มจากนะครับห้างหุ้นส่วนการสนับสนุน งบประมาณนะครับจากสสสหรือสำนักงานประชารัฐวิทยาคารครับ โรงโรงเรียนบ้านปากจอก
นามเติมเต็มวิสาหกิจเพื่อสังคม ผู้รับผิดชอบโครงการสร้างโรงเรียนต้นแบบในการรับมือกับฝุ่น ในพื้นที่วิกฤต หรือห้องเรียนสู้ฝุ่น และผู้เข้าร่วมการเสวนาทิศทางความร่วมมือ และการมอบรางวัลเกียรติบัตรแก่โรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการห้องเรียนสู้ฝุ่น ขอขอบต้นแบบจังหวัดแพร่จำนวนทั้งสิ้น สิบ โรงเรียน โครงการห้องเรียนสู้ฝุ่น มีที่มาจากปัญหาผลกระทบด้านสุขภาพในกลุ่มเด็กและเยาวชน อันเกิดจากการเผาในพื้นที่โล่ง โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนในพื้นที่พื้นที่เสี่ยง ต่อการเกิดการเผาในพื้นที่ป่า โดยเฉพาะ ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายแพร่และจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ษาแพร่เขตสอง ท่านบัณฑิตสิริมงคลเลิศกุล ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปาน ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู บุคลากรเจ้าหน้าที่ ผู้เข้าร่วมเสวนาทิศทางความร่วมมือและการมอบรางวัลพร้อมเกียรติบัตรแก่โรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ จากคำกล่าวรายงานของท่านบัณฑิตสิริมงคลเลิศกุล ผู้แทนห้างหุ้นส่วนจำกัดเติมเต็มวิสาหกิจเพื่อสังคม ผู้รับมอบหมายจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนส่งเสริมสุขภาพ หรือสสส ให้ดำเนินการ การเรียนรู้และการสื่อสารสู้ภัยฝุ่น โดยมีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนีออนสิริมงคลเลิศกุล อาจารย์ เด็กและเยาวชนในพื้นที่สูงภาคเหนือตอนบน เป็นกลุ่มขอโดยท่านอภรพินัสาด้านความปลอดภัยของผู้เรียน โดยเฉพาะเป็นโรคระบบทางเดินหายใจ เพื่อให้ผู้เรียนรู้จักป้องกันตนเอง
เรียนท่านคณะกรรมการ พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านปินปินประชาราษฎร์ อำเภอลอง จังหวัดแพร่ ทางโรงเรียนบ้านปินมีความดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มานำเสนอกิจกรรมการเรียนรู้
ทางโฮงเฮียนบ้านปินมีความดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มานำเสนอกิจกรรมการเฮียนรู้สู้ภัยฝุ่นในโฮงเฮียนเจ้า
Community. We are from Ban School, Long District, Phrae Province. Our school is honored to present the activities about P M two point five.
จุดเด่นของโรง
เป็น real time ค่ะ
ครับหน้าตาเป็นยังไง
เนี่ยค่ะตัวเล็กๆนะคะ
อ่าอ่า
ค่ะ
อ๋อ
เขาก็จะทุกเช้าค่ะที่เป็นโครงการ มันก็จะแสดงค่าเป็นสีๆในแอปด้วย
ชุมชนอันนี้คือคือการ integrate ระหว่างงานชุมชน งานนโยบาย งานวิศวกรรม เข้าไปสู่ภาคนโยบาย
ดีหลายๆนะคะตอนนี้ประเทศกำเมืองแล้วค่ะเนาะเจ้าหลายๆนี่นะคะคือ รายงานมาเราเห็นเราเห็นถึงการขับเคลื่อนนะคะเราเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะในโรงเรียนในการสู้และรับมือด้านสุขภาพนะคะสิ่งหนึ่งค่ะมีหลายคนถามว่าแล้วก็มันเป็นห้องสี่เหลี่ยมใช่ไหมมันเป็นห้องปลอดภัยหรือเปล่านะคะวันนั้นเองเนี่ยคุณสิทธิชัยเนี่ยมาด้วยคำถาม
ห้องเรียนสู้ฝุ่นนะคะอย่าเพิ่งเข้าใจว่ามันเป็นห้องสี่เหลี่ยมเท่านั้นนะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่ององค์ความรู้ที่เข้าใจสิ่งแวดล้อมแต่สาเหตุแหล่งกำเนิดการปกป้องตัวเองค่ะแล้วก็การดูแลและการส่งเสียงให้กับผู้ปกครองคนรุ่นต่อไปในโรงเรียนค่ะ
แล้วสสสมาเกี่ยวยังไงครับอาจารย์
ด้วยบทบาทสำคัญครับเราสร้าง
สุขภาวะของตัวเขาและคนในครอบครัวแล้วก็สังคมในอนาคตนะคะต้องขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่สละเวลานะคะแล้วก็แขกหลายๆท่านทีเดียวนะคะที่โครงการที่เราทำมาแล้วเนี่ยนะคะเรามีความสำเร็จเริ่มที่คุณบัณฑิตก่อนนะคะเติมเต็ม ร่วมกันมาโดยตลอดนะคะว่าเอ๊ะมันเป็นยังไง
งานคุณครูทุกท่านได้ร่วมกันทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งโรงเรียนนะครับ ไม่ใช่เฉพาะ ท่านใดท่านหนึ่งในโรงเรียน อันนี้คือสิ่งที่ ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ที่ทางโรงเรียนให้ความร่วมมือเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณครับ
ค่ะพูดได้ว่าเกิดปรากฏว่าทุกโรงเรียนเอาไปเป็นนโยบายโรงเรียนค่ะว่าให้ทำตั้งแต่ระดับอนุบาลนะคะอย่างภาพที่ท่านเห็นเนี่ยเขาก็จะเอาอนุบาลในรูปธรรมที่ชัดเจนนะคะก็ขออนุญาตถัดมาเลยนะคะท่านเกี่ยวกับสุขภาพโดยตรงเลยนะคะท่านผอที่ผ่านมาค่ะบทบาทในชุมชนในโรงเรียนในจังหวัดแพร่เนี่ยค่ะได้มีการดำเนินการร่วมกันอย่างไรบ้างคะ
ก่อนอื่นนะครับขอชื่นชมนะครับแล้วก็ ดีใจมากนะครับที่มีโครงการโรงเรียนสู้ฝุ่นนะครับ คือกิจกรรมโครงการตัวนี้นะครับได้เข้ามาหนุนเสริมนะครับในการดำเนินงานในส่วนของรพสตได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าภารกิจหลักของ ส่วนหนึ่งภารกิจหนึ่งนะครับในของรพสตเนี่ยก็คือการส่งเสริมสุขภาพนะครับป้องกันโรคนะครับโดยเฉพาะในการ เฝ้าระวังปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ
บ้านของจะไม่หายประมาณนั้นเลยครับก็คือถ้าเกิดเราเผาป่าเยอะๆเนี่ยนะครับคนเผาป่าคือชาวบ้านเกษตรกรเขา ปลูกป่าร่วมปลูกป่าด้วยนี่คือกิจกรรมที่หนึ่งคือการประชาสัมพันธ์แล้วก็การปลูกจิตสำนึกนะครับอันที่สองก็คือ
ให้กับท่านผอด้วยนะคะ
เราจะมอบแผนที่จังหวัดนี้นะครับให้กับสำนักงาน ครับและท่านต่อไป
หนึ่งสองสามครับ
โอเคครับ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณ
ของโรงเรียนบ้านแม่ปางค่ะ แผนที่
เชิญท่านปลัดด้วยนะครับ
คอมพิวเตอร์นะคะเก็บข้อมูลในรูปของไฟล์ลดกระดาษเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ